ครับผมวันนี้ก็มาถอดครับ TDK ออกจากเหล็กครับตั้งแต่ใช้มาก็ไม่ค่อยได้ถอดเท่าไหร่ก็ฝุ่นก็ตามนี้ ก็ที่เห็น ก็ยังไม่เคยแกะ นี่ชิ้นนี้ไม่เคยแกะเลยนะครับนี่ยังอยู่ครบ แต่เหมือนพัดลมอันนี้นะครับว่าน่าจะมีปัญหาครับ มันไม่หมุนข้างหนึ่งนะครับผม น่าจะเออมันใช้มานานนั่นแหละนะครับ แล้วก็ฝั่งนี้จะโหลดค่อนข้างเยอะกว่าฝั่งนี้ เพราะว่า ฝั่งนี้มันจะมีสอง channel นะครับหนึ่ง channel ผมจะขับกลางอยู่ที่สองโอห์มครับ ขับกลาง ตัวนี้ครับสองใบ ตอนนี้ channel แล้วก็ sub อาจจะร้อนมากๆ แล้วบางทีพัดลมมันทำงานหนักมันก็อาจจะ พังเสียหายได้ครับ วันนี้ก็จะมาแกะ ถอดเช็คกันนะครับ โอเคครับผมไปเช็คกัน ตอนนี้ผมก็ถอดน็อตออกหมดแล้วครับ ขาดไปแล้ว มันไม่มีประกันมันไม่มีปัญหาอะไรครับ เดี๋ยวมาถอดไฟฟ้ากันดูครับ มาลุ้นพร้อมกันครับ ว่าข้างในจะเป็นยังไง ยังไงเนาะ ดึงออกงี้ อู้นี่ สภาพไม่เคยถอดเลยนะครับ ตั้งแต่ซื้อมา นี่ครับสภาพ ฝุ่นเต็มเลยนะครับ ตั้งแต่ซื้อมายังไม่เคยถอดเลยนะครับ นี่อะไรเอ่ย ดูสภาพครับ เดี๋ยวผมจะถอดไป เป่าฝุ่นหน่อยนะครับ ไปเป่าฝุ่นมันหน่อย เพราะมันไม่เคยโดนเป่าฝุ่นเลย นี่นะครับ แต่ก็ยังยังไม่เสียหายอะไรนะครับ ก็มาถอดดูเฉยๆ เดี๋ยวไปเป่าฝุ่นนะครับไล่ฝุ่นไล่อะไรหน่อย รุ่นแรกๆของ TDK เลยนะครับนี่รุ่นพัดลมสองตัว รุ่นเก่าก็จะเป็นพัดลมสองตัว แต่ถ้ารุ่นใหม่ๆนะมันจะเป็นพัดลมสี่ตัว แล้วก็กล่องจะยาวกว่านี้ครับผม โอเค ก็มาถอดให้ดูกันแค่นี้ครับผม เดี๋ยวผม จะลองเปลี่ยนพัดลมดูนะครับว่า เพราะว่าพัดลมมันไม่ทำงานข้างหนึ่งครับผม โอเค คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้ครับผม โอเค สาเหตุที่มันไม่หมุนนะครับ เออมันมันจะหนืดๆหน่อยนะครับ เดี๋ยวเป่าดูนะครับ ไม่หมุนเลยนะครับ ทางนี้ นี่เป่านิดๆก็หมุนแล้วนะครับผม นี่ครับ สาเหตุพัดลมพัง ไม่แน่ใจว่าลูกปืนมันเสียหรือเปล่า หรือว่า มันไม่ลื่นหรือสนิมขึ้นนะครับ โอเค พอรู้สาเหตุแล้วครับผม ตอนนี้ก็เป่าเสร็จแล้ว สวยงามเหมือนเดิม นี่ครับผม ก็อย่าลืม ล้างเอ่อเป่าฝุ่นมันบ้างนะครับผม ถ้าหมดประกันแล้วก็แกะเป่าฝุ่นมันบ้างครับผม โอเคครับ